สวัสดีครับพี่ภูมินะครับ ก็คลิปนี้จะมาสาธิตนะครับโปรเจกต์เครื่องตั้งเวลาให้อาหารปลานะครับ ก็จะมี LCD มี Keypad นะครับนะมีแอปพลิเคชัน Android นะครับ สามารถที่จะ ดูเวลาแล้วก็ตั้งเวลาได้นะครับ มีการตั้งเวลาได้ 3 เวลานะครับเซตชั่วโมงนาทีวินาทีได้นะครับ แล้วก็สามารถสั่งการได้ด้วยนะครับ ทีนี้ส่วนในตัวของตัวเครื่องให้อาหารเราเนี่ยเราใช้มอเตอร์เนาะเทคนิคคือเป็น screw feeder ในการดันให้อาหารตกลงไปนะครับ โดยเราจะต้องใส่อาหารบนนี้นะครับใส่เข้าไปนะครับ ก็จะมีเกลียวนะครับ แล้วก็ดันออกถ้ามอเตอร์ตัวนี้เป็นเกลียวตรงกันนะฮะก็จะมีเซนเซอร์อัลตราโซนิกนะครับ สามารถที่จะวัดปริมาณ อาหารได้นะครับสมมติว่าอาหารใกล้หมดก็จะแจ้งเตือนทางไลน์นะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาทดสอบดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้นะครับเราสังเกตที่ auto manual เนาะก็คือเราสามารถที่จะ auto คือโหมดตั้งเวลา manual คือสามารถสั่งการได้สมมติ manual นะครับ สังเกตว่าเราก็จะเป็น M นะครับ แต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็น auto นะครับ เป็น1เนาะตรงนี้ก็จะเป็น A A แปลว่า auto นะครับ เพราะฉะนั้น คนที่ไม่อยู่ข้างหน้าก็จะรู้ได้ว่าตัวนี้เป็นโหมดอะไรนะครับ ก็คือสามารถตั้งเวลาเลือกโหมดได้ด้วยนะครับ ส่วนโหมด manual นะครับ ผมอยากจะลองให้ดูนะครับ เรากดจ่ายอาหาร เรียงก็จะ on นะครับ มอเตอร์ก็จะ หมุนนะครับ มอเตอร์ก็จะทำงานนะครับ นี้แต่ถ้าเราหยุดนะครับ หยุดได้นะครับ เสียงนี้เรียนไหมมันก็จะหยุดนะครับ มันก็จะไม่หมุนนะครับผม งั้น manual จะสามารถที่จะสั่งการได้เลยนะครับ แต่ถ้าเรากดแบบ auto นะครับ auto ก็คือจะสามารถตั้งเวลาได้นะครับ ตั้ง3เวลานะ เดี๋ยวเราจะลองตั้งเวลาดูกันให้ดูนะครับ ตอนนี้เที่ยงคืน2นาทีนะครับผมขออนุญาตตั้งนะครับ นี่ผมตั้ง เริ่มให้เที่ยงคืน4นาที หยุดให้เที่ยงคืน4นาที5วินะครับ ก็พอเราตั้งปุ๊บนะมันก็จะมาอัปเดตที่นี่นะครับ แล้วไปดูที่หน้าจอว่าเป็นเหมือนอย่างที่เราตั้งไว้จริงๆด้วยนะครับ เที่ยงคืน4นาที หยุดให้เที่ยงคืน4นาที นะครับ5วินาทีนะครับ ลองดูซิว่าพอถึงเวลาแล้วนะครับ มันจะเริ่มให้จริงหรือเปล่านะครับ ก็มันสามารถตั้งได้ทั้ง3เวลาแบบนี้เลยนะครับ ก็ทุกครั้งที่มีการแจ้งเตือนนะครับ หรือเริ่มให้หยุดให้ก็จะมีการแจ้งเตือนทางไลน์เหมือนกันนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำโทเค็นให้ของที่ส่งมาที่น้องเลยนะครับ ก็คือการแจ้งเตือนทางไลน์น้องเนาะลองซิว่าอีกไม่กี่วิมันจะหมุนไหมนะครับ ตอนนี้มันยังคงนิ่งเหมือนเดิมนะครับ นี่เสียงรีเลย์ไหมหมุนแล้วนะครับ นะครับ ก็จะหยุดให้เพราะว่าเราตั้งแค่5วิเนาะ เรียบร้อยนะครับ ก็จริงๆแล้วเรา test กันหมดแล้ว3นะครับ ก็สังเกตที่ไลน์ของน้องเนาะที่ดูคลิปนี้นะครับ ก็จะเพราะว่าไลน์ส่งมาที่เจ้าของโทเค็นเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ผมถ่ายคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะว่าประมาณนี้นะครับ ใช้งานได้จริงๆนะครับ จะมีเครื่องหมายตกใจนะครับ เครื่องหมายตกใจก็จะมาอยู่ใน loop ของ loop นี้คืออาหารใกล้หมดแล้วนะฮะก็จะถูกแจ้งเตือนไปยังไลน์ของเจ้าของโทเค็นเรียบร้อยนะครับ โอเค